สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่าน เมื่อดาวศุกร์มาอยู่ในตำแหน่งของลาภะก็ย่อมส่งผลดีกับโชคลาภของชาวราศีพิจิกโดยตรง ชีวิตจะมีทั้งโชคมีทั้งผู้คนเมตตาให้การสนับสนุนในสิ่งที่ท่านทำตั้งแต่การทำธุรกิจการงานไปจนถึงความรัก ก็ล้วนมีสัญญาณที่ดีที่ท่านจะมีความสำเร็จ อีกทั้งดาวประจำตัวของราศีพิจิกก็กำลังเคลื่อนตัวออกจากภพวินาศนั้นย่อมส่งผลดีกับการมีรายได้การตั้งหลักปักฐาน ให้ได้ทำงานเพื่อตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าหมดทุกข์หมดโศกของราศีพิจิก และท่านจะสามารถสัมผัสได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่2ของเดือนพฤศจิกายนนี้ หากท่านต้องมีภารกิจมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านยังไม่ลงตัวในช่วงต้นเดือน ท่านสามารถชะลอไว้ก่อน เพราะ2สัปดาห์แรกของเดือนต้องยอมรับว่าราศีพิจิกยังมีอุปสรรคอยู่บ้าง และจะมีความผิดพลาดปนอยู่ด้วย แต่เมื่อเข้าสู่กลางเดือนเจ้าชะตาจะมีความราบรื่นมากกว่า ทั้งการเจรจาต่อรอง การสื่อสารกันในเชิงธุรกิจ และจะมีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วย หากแม้ท่านมีปัญหาติดขัด ทั้งหุ้นส่วนคนใกล้ชิด รวมไปถึงคนรักก็ล้วนเป็นใจให้การสนับสนุน และจะมีโชคลาภตามมาจากบุคคลเหล่านี้ด้วย สิ่งใดที่ท่านมุ่งหวังจะมีความสำเร็จ จะมีความก้าวหน้าในสิ่งที่ท่านทำโชคทางการเงินของราศีพิจิกมีความโดดเด่น มีทั้งเงินเข้า มีทั้งลาภลอย มีทั้งเงินเก่าเก็บ หรือเงินที่ท่านรอคอยมานาน เป็นเงินที่ท่านนึกว่าจะไม่ได้ใช้เสียแล้ว ก็จะมาปรากฏเอาในช่วงหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้ การงานก็เข้าร่องเข้ารอย การค้าขายจะมียอดขายสูงขึ้น มีผลตอบแทนที่คุ้มค่า หากท่านจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ มีโครงการใหม่ หรือจะบุกเบิกตลาดใหม่ ก็ล้วนเป็นเวลาดีสำหรับท่าน และเมื่อทุกอย่างลงตัว การเงินของชาวราศีพิจิกก็ย่อมจะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม ท่านมีทั้งลาภลอยที่เพศตรงกันข้ามนำมาให้ ที่อาจมาในรูปแบบของตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดของพวกเขา รวมไปถึงเลขที่บ้านทะเบียนรถของคนใกล้ชิด ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพิจิกทุกท่านไว้ณที่นี้เลยนะครับ และสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ท่านควรใส่ใจ ช่วงนี้ก่อนสิ้นปีขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน ต้องทำใจเย็นๆเอาไว้นะครับ หากใครมาชวนทะเลาะหรือพูดไม่เข้าหู ก็ขอให้เอาหูทวนลมไว้ก่อนนะครับทำได้แค่นี้ชีวิตจะไม่มีปัญหา อุบัติเหตุใหญ่ของท่านก็ไม่มี จะมีก็เล็กน้อยเกี่ยวกับของใช้ในบ้านเท่านั้น ก็จะเกิดจากความเผลอเลอของตัวท่านเองด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม